หาเห็ดหยังนั่น
โอ้ย มาสามข้าวมาพ้อเห็ด
เห็ดหยัง
เห็ดเปาะเปาะ
เห็ดเผาะ
พี่น้อง เห็ดเผาะ
เห็ดเผาะน้ำท่วม
เห็ดเผาะน้ำท่วม
โอ้ย เสียงกากะว่าซั่น
จั่งใดจั่งมาอยู่ในน้ำ มาสามข้าวมา
ไผ หลายบ่ ไผได้ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะน้ำท่วม หาเบิ่ง
โอ้ย ฝนตกใหม่ๆ มีน้ำ
เห็ดเผาะกะน้ำท่วม
พ้อเห็ด
แนมเบิ่งเสียงกา กามันบ่เคยเห็นคน นี่ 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 ดอกหนึ่ง นี่ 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 ลองมาเก็บหม่องนี้เบิ่ง นี่แม่ นี่ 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 นี่
สามข้าวยังว่ามาพ้อเห็ด
นี่แม่นบ่ แม่นบ่ขาวๆ นั่น เก็บขึ้นมาเบิ่งนั่น แม่นบ่ แม่นเห็ดบ่
บ่แม่น
บ่แม่น
เก็บไปแล้ว นั่นต้องเห็นไปเข้ากัน โอ้ย
หาในกันแท้เบิ่งเห็นบ่
โอ้ นี่ มันอยู่ในกันแท้นี่ หลายอยู่ตัวล่ะ
ไหน
นี่ นี่ นี่
เก็บ เก็บ
นี่ นี่
ไหน
ฝนตกแล้วมันเซาะ
โอ้
นี่ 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 โอ้ย ดอก มันแม่นมันเฒ่าถิ่มบ่วะ
เฒ่าบ่เฒ่าแล้วก็เบิ่งเลยนะ
เอ้ย
เห็ดอีหยังจัง เห็ดน้ำท่วม
เห็ดน้ำท่วม หน้านี่บ่ได้ฉีดยาดอก
ได้หลายบ่
เห็ดน้ำท่วม
น้ำกำลังมา น้ำท่วม น้ำท่วมเห็ดไทย ป๊าด
เห็ดเปาะเปราะหนัง
ได้พอขั่วอยู่ตัวนี้
ได้อยู่ขั่วหนึ่ง
น้ำกำลังมา มาพัดมาท่วมเห็ดซ้ำ
โอ้ย หลายเติบอยู่ดอก ได้ขั่วหนึ่งพี่น้อง ได้ขั่วหนึ่ง ได้ขั่วหนึ่ง
เห็ดน้ำท่วม
ตาแซ่บบ่น้อเห็ดน้ำท่วมนี่เนาะ